มาดูหวยลาวสตาร์ต่อนะครับ ขอตามงวดนี้ก่อนนะครับ ตามสูตรเดิมนะครับ สูตรสามตัวนะครับ ลองตัดเล่นนะครับ ตัดเล่นนะครับสองตัวนะครับผม ลาวสตาร์นะ ลาวสตาร์นะครับผม ลองตัดเล่นนะครับ นี่ครับ ตัดเล่นนะครับ เดี๋ยวมีสองตัวนะครับสองตัวอาจจะมาล่างนะครับผม ล่างนะครับ อาจจะมาล่างสองตัวที่ผมทำไว้ก็จะได้มีสองตัว มีหกเจ็ดนะครับหกแปดนะครับผมเจ็ดแปดนะครับ กันเบิ้ลนะครับ เผื่อมานะครับเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับผม ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน เพราะว่ามันเบิ้ลแล้วก็เข้าใจว่านึกว่าจะมาสูตรตามสูตรเดิมนะครับ ไปไกลเลยครับผม นี่ลองดูนะครับ ลองดูนะครับลาวสตาร์สายลาวสตาร์นะครับ ลองดูนะครับ ว่าหลุดเบิ้ลมาแล้วก็หลุดหลุดเลยนะครับ ก็ลองดูลองตัดดูนะครับ อาจจะมานะครับผม ขอให้โชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับผม เป็นแค่แนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ